ผัดบวบหอมใส่ไข่กับกุ้งจ้า เมนูสำหรับเด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดีจ้า เริ่มแรกเราก็มาหั่นบวบหอมนะคะ ฉลับแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยจ้า ไม่ต้องกลัวว่ามันจะชิ้นใหญ่เกินไปนะคะ พอน้องสุกแล้วมันจะยุบตัวค่ะ ทานกำลังดีเลย บวบหอมนี่แม่แนนได้มาจากพี่ที่ทำงานนะคะ พี่เขาปลูกเองแล้วเขาก็เก็บมาฝากแม่แนนจ้ะ กระเทียมเราก็เอามาทุบพอแตกๆค่ะ ให้มันมีกลิ่นหอมเวลาเราไปผัดกับน้ำมันค่ะ นะคะ เริ่มแรกเราก็เอากระเทียมไปผัดกับน้ำมันเลยจ้า ตามด้วยกุ้งนะคะ ผัดให้กุ้งพอแบบเหลืองๆค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องสุกมาก เพราะว่าน้องต้องผ่านกรรมวิธีอีกหลายอย่างเลย เหลืองเสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่เลยจ้า นี่แม่แนนใส่2ฟองค่ะ เราก็ผัดไข่ให้สุกนะคะ ผัดเข้าไปเลยจ้า นี่ค่ะ โคเลโคเลก็สุกแล้ว นี่ค่ะ นางเอกของเราบวบหอมค่ะ ทำเข้าไปเลย ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลค่ะ ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดเข้าไปเลยค่ะ โคเลโคเลให้เข้ากันเลยจ้า ผัดพอแบบน้องบวบอะค่ะ ยุบตัวนะคะเพื่อนๆ บวบจะมีรสชาติหวานนะคะ สำหรับเมนูเนี้ยเด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดี สำหรับลูกใครที่ไม่กินผักนะคะ ทำเมนูนี้ให้เลยค่ะ เพราะว่าบวบหอมค่ะ เขาจะมีรสชาติหวาน ไม่เหม็นเขียวนะคะ ไม่เลื่อนไม่ขม เด็กๆชอบทานค่ะ ลูกๆบ้านนี้ก็ฝึกทานผักก็บวบ ปรากฏว่าบวบหอมนี่น้องก็ชอบทานค่ะ มันมีรสหวาน แล้วก็มันมีกลิ่นหอมไม่เหม็นเขียวด้วย เสร็จแล้วก็ตักใส่จานจ้า นี่เลย พร้อมเสิร์ฟ